งโลด เกาะสมุยมีอะไร สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง หายหน้าหายตากันไปนานนะครับ กลับมาพ้อกันคือเก่า ได้น้อ อยู่ดีสำบายกันบ่ ถืกหวยรวยเบอร์บ่น้อพี่น้อง คนหายไปไสน้อนี่ คั่นคนหายไปไส ไปไสกันเบิด พี่น้องหายไปไสน้อ เลิกงานแล้วก็เมื่อย อยากนอนแล้วบัด ตื่นกันไปน้อ หวยแต่ละงวดนี่เนาะ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย ทักทายกันแน่ เจ๊สวย หนูน้อง บ่าวต้อง บ่าวหนุ่ม น้องหนิง โอ้พี่น้องหายเกลียบเลยครับ สงสัยยากการยากงาน มิดอิ่มซิม ผู้ใดมาจากคนเนาะ เงียบแท้เนาะ บ่ได้บอกได้กล่าวนะครับมันเลยบ่มีผู้ใดฮู้ ฉันปิดไฟนอนดีกว่า หาอาบน้ำนอนก่อนครับพี่น้อง บ๊ายบายครับ โอ้พี่น้องไปใส่เบิด ปล่อยผมนั่งเว้าคนเดียวเนาะ สงสัยยากเวียกยากงานเนาะมื้อนี้วันจันทร์เนาะครับเนาะ เอาบ่ว่ากันครับพี่น้อง สันกะ รอจังหวะดีๆขึ้นยังขึ้นใหม่เนาะ